นวัตกรรมใหม่ในโครงการที่เราเรียกว่าบัตรประชาชนใบเดียวไปรักษาที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นจะมีกลุ่มอาการ สิบหก อาการ ซึ่งเข้าใจว่าในเอกสารจะมีนะครับ ก็คือง่ายๆแหละครับ เจ็บ เจ็บหัวเป็นไข้ปวดท้องเป็นผื่นก็ไปรับยา อนาคตจะขยายเป็น สามสิบสอง อาการด้วย ก็คือไปรับ รับยาของที่จ่ายในโรงพยาบาลนี่แหละ แต่ไปรับที่ร้านยา นะ ก็ ก็ทำมา สองสาม ปีก็ยังขยายไม่มากเท่าไหร่ ร้านยาที่มีเภสัชกรอยู่ แล้วก็ต้องผ่านการรับรองร้านยาคุณภาพด้วย เภสัชกรเนี่ย คุณค่าในวิชาชีพของคุณเนี่ยก็คือการที่คุณจะแนะนำยาที่การกินยาที่มันถูกต้อง การกินยาที่มันจะมีประสิทธิภาพสูงสุด มันจะแพ้ยาอะไร หน้าที่ของคุณคือแนะนำการใช้ยาต่อคนไข้ โครงการปฐมภูมิวิถีใหม่ ซึ่งเราเอาร้านยาเข้ามาร่วมในโครงการเนี่ย ความประสงค์ของเราก็คือต้องการลดความแออัดในโรงพยาบาล นะ ให้คนไข้ที่ไปรอรับยาที่โรงพยาบาลเนี่ยสามารถมารับยาที่เข้าร่วมโครงการกับโรงพยาบาลนั้นได้ อันนี้เป็นโครงการที่หนึ่ง ส่วนโครงการที่สองเนี่ยเป็นลักษณะของเราเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคที่ไม่รุนแรงมากเนี่ยก็สามารถมารับยาได้ที่ร้านยาที่อยู่ภายใต้โครงการเข้าร่วมกับสปสช พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ป่วยที่ถือบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยมีอาการ สิบหก อาการนะเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนปวดท้องอย่างเงี้ยครับ ก็มาที่ร้านยาบอกอาการเขาแล้วก็สามารถที่จะได้รับยาไปรักษาอาการโดยไม่มีการคิดมูลค่านะครับ ทางร้านยาเนี่ยเขาก็จะให้ยาไปแล้วก็ภายใน สาม วันเขาจะโทรติดตามด้วยว่าอาการดีขึ้นหรือไม่นะครับ แต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นร้านยาก็จะแนะนำให้ไปที่คลินิกหรือไปที่โรงพยาบาลที่มีคุณหมออยู่ ครับ ต้องสังเกตป้ายสัญลักษณ์คือร้านยาไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ร้านยาทุกแห่งเข้าร่วมกับโครงการ ร้านยาที่เข้าร่วมกับโครงการเนี่ยจะเรียกว่าร้านยาร้านยาอบอุ่นนะครับ ก็จะมีโลโก้ของสปสช ให้สังเกตเรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพนะครับ มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อาการไม่มากมายนักสามารถมาติดต่อรับยาที่ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการกับเราได้
เริ่มต้นจากสปสชค่ะ เล็งเห็นความสำคัญของสิทธิประโยชน์ของประชาชนเรา ส่วนขั้นตอนการรับบริการง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเงื่อนไขที่นโยบายรัฐมนตรีเลยก็คือบัตรประชาชนใบเดียวถือเข้ามา แล้วต้องมั่นใจว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการรับบริการ เมื่อถือบัตรประชาชนเข้ามานะคะ ก็จะต้องให้เภสัชกรตรวจสอบสิทธิ์ก่อนค่ะว่าประชาชนคนนั้นเป็นสิทธิ์ สามสิบ บาทจริงหรือเปล่า คำถามที่เจอบ่อยๆ ก็คือจะต้องเป็นในจังหวัดนั้นหรือเปล่า ความจริงก็คือสิทธิ์ สามสิบ บาท ทุกที่ทั่วประเทศสามารถรับบริการได้หมดเลยค่ะ แต่ทีนี้เงื่อนไขของแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันตรงที่เภสัชกรจะต้องมีการติดตามอาการหลังจากรับยาไปแล้ว สาม วัน เพื่อเป็นการ confirm ว่า หนึ่ง เภสัชกรเราไม่ได้มีการสวมสิทธิประชาชนและให้บริการจริง สอง ประชาชนมีอาการดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ดีขึ้นเราจะมีระบบการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลด้วยค่ะ แต่หากดีขึ้นแล้วก็จะได้เป็นการดูแลกันอย่างครบวงจร นั่นแปลว่าแต่ละร้านจะต้องมีระบบการติดตามของแต่ละร้านค่ะ ซึ่งร้านยาของเราใช้ระบบเรื่องของ ไลน์ Official เข้ามาในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับประชาชนอีกหนึ่งช่องทางค่ะเพื่อให้
มองหาสติกเกอร์ที่เขาแปะหน้าร้านนะคะว่าเป็นร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะตรงนี้อาจจะ ยังเห็นไม่ไม่ไม่ได้ทั่วทุกร้านที่สามารถทำได้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องมั่นใจในคุณภาพของบริการนะคะว่าจะต้องเป็นร้านยาที่มีเภสัชกรอยู่ประจำตลอดค่ะแล้วก็รับรองเอ่อความเป็นคุณภาพโดยสำนักรับรองร้านยาคุณภาพสภาเภสัชกรรมอะค่ะ
คนที่ลืมบัตรประชาชนหรือบัตรประชาชนหาย จะมีวิธีการที่จะให้เขาเข้าสู่ระบบหรือว่าเข้าสู่บริการเนี่ยได้อย่างไรบ้างอะครับ
ด้วยปัญหาว่า ใครๆก็มีเลขเนาะ
ประชาชนใช่ค่ะ
เออจะมีการสวมสิทธิ์เกิดขึ้นได้
มีมีการสวมสิทธิ์เกิดขึ้น
ค่ะตอนนี้สปสช.ก็เลยต้องเอ่อใช้เงื่อนไขว่าจะต้องเป็นบัตรประชาชนตัวจริงอะค่ะมาเสียบ